สวัสดีครับผมบู้เจเด็ดนะครับพอดี เส้นแยกโค้งนะครับตรงโค้งเจ้าสัวนะครับทางเข้าบ้านใหม่นะครับวัดพริกบ้านใหม่ตอนนี้มีรถประสบอุบัติเหตุนะครับยางแตกนะครับรบกวนพ่อแม่พี่น้องที่สัญจรไปมาระมัดระวังด้วยครับเบื้องต้นผมแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วนะครับว่าให้มาช่วยโบกรถแล้วก็พี่คนขับไม่เป็นอะไรมากครับยังออกมาได้นะครับก็เดี๋ยวประสานงานรถสัญจรไปมานะครับขับช้าๆหน่อยนะครับพอดีเป็นช่วงโค้งด้วย
รถข้างหลัง ค่ะ
เดี๋ยวจะมีอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะช่วยโบกเบื้องต้นจนกว่าเจ้าหน้าที่พี่เจ้าหน้าที่จะมานะครับ ตามเจ้าหน้าที่มาโบกอยู่
มาเต็มเฟสเลยด้วย ว่ามาเต็ม เอาแล้วแต่เนี่ยเกียร์ละ7,000ขนไปเลย
ได้เท่าไหร่เนี่ย
โอ้โหมัน6,000จะถึงไหมนะ
ไม่จอดก่อนโค้งไงจอดก่อนโค้งเหรอ
มีแมคโคร
ป้ายมาตรงป้ายนะพี่ แล้วก็ค่อยประคองมันก็ไหลไหลไหลมา มันก็จะจอดก็จอดเหมือนรถ
ไปบอกเจ้าของพื้นที่มาเมื่อกี้ฝากกันแล้วไปพิจิตร ขับตามเจอพอดีเลย อันนี้แวะมาแล้วนะ
ไปตั้งแต่กลางคืนแล้ว
นะ
ก็อย่าง
อ๋อใครจะใช้